กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขูสุคนเด้อโดย มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้องโดย ประมาณเจ็ดโมงก็สิไปส่งน้องๆเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็ปรับเป็นกองหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สิอัน ทาน้องๆเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็กำลังแต่งโตวอยู่พ่อแม่พี่น้องโดย เดี๋ยวทางน้องแหล่ก็สิไปอันนั้นก่อนพ่อแม่พี่น้อง ไปเกลือปลาให้อ้าย ลิน ถอดอัน ถอดไฟในอ่างปลานี่ให้แน่ ลืมยังไม่ได้ปิดไฟพ่อแม่พี่น้อง โอ้มาหุงก็มาใหญ่เลยแบบนี้ คอยกิโลบ่นี่ นี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ต้นอันนั้น ผักนางตู นั่นก็ผักหอมเปรย์ที่น้องแหลปลูกพ่อแม่พี่น้อง ต้นมะฮุงตัวนี้ก็แบบออกหมากแล้วหมากหนึ่ง ต้นมะม่วง แบบใบก็อ่อนๆคือสิมีหมาก เดี๋ยวพอจิงไข่กับแบบเงาบักใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง อืมตายเลยเลยอันนี้ เป็นน้ำตัดหมากบ่จึงตายนี่หรือเป็นอะไรเนาะ ลินปิดไฟเนี่ยลิน แจ้งแล้ว มื้อนี้ก็สิไปส่งน้องๆเพิ่นอยู่โรงเรียนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องโดย การน้องๆเพิ่นก็ยังแต่งตัวอยู่พ่อแม่พี่น้อง พาไปเบิ่งดอกไม้หน้าบ้าน จักต้นอีหยังเลยเพิ่นเอิ้นพ่อแม่พี่น้อง ดอกแดงๆ สามสี่ต้นเนี่ยก็คือซีเมนต์อัน ทางแม่น้องเหล่เพิ่นเอามาปลูก ทางน้องเหล่ก็สิไปขายประตูไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายเน่เด็กๆช่วยเลยเด้อ ลินหูบัวอาหารมาเกลืออ่างหน่อยอ้ายนี่ หน่อยหนึ่ง คือบอกให้ฮบคือบอกฮบ คือบอกฮบหัวอาหาร อิ่มบ่
เบิ่งแม่มันบ่ขึ้นมาเห็น
สบายดีป้าลุงเนี่ยล่ะ
สบายดี
โอ้ย น้องละน้อยดิ
สบายดี
สบายดีน้องละน้อย
สบายดี
โดย มาลินมาอันเอาวีมาดูจับกล้องให้เลยเนี่ยเดี๋ยวไอชีวีให้ เดี๋ยวไอสิมัดให้เพิ่นเอง
มันจะคือบ่เอาออกเลย
ย่อไว้แยงเนาะวะ หอมแล้วหอมแล้ว อ่ะจับให้นี่ มา มานั่งไว้ เอามาแล้วอย่างดำๆนะ
อย่าก้มหลายละน้อยมันสิหวียาก
บอละน้อยเอามาเลยอย่างดำๆเอามาเลยอย่างมัน
เด้ค่ะ อย่าก้ม
อย่าก้มอย่าก้ม
อย่าก้ม
หวียาก นั่งดีๆนะละน้อยอย่าก้มไหลเงยขึ้นแนวนี้ มา ใช่ ยางมัดผมกับผมพี่น้อง
ไปแหละ เจ้าก็เปียเบิ่งแหละ
เปียบ่เป็นเลยนะ
เฮาเปียเป็นแหละ แต่มันขี้ร้าย
มืออื่นมันจะเปียก็ได้ ใช่เลยยางมัดผมนะ ถือถืออยู่เมื่อกี้นี่ อยู่ในเสือตัวเองยังลืม ว่ามันนี่ ก้มลายหน้าตาน่ะ สิไปก็เลยวันนี้พ่อแม่พี่น้อง เออนั่นแหละ พ่อไป หนุ่มบิดซ้ายบิดขวา ขึ้นมานี้มา กูบอกเวลาออกมาแล้วหายอัด ป้าป้าบันสวยเลยได้
เจ็ดโมงปลาที่เจ้าไก่สิสายแหละ เจ็ดโมงห้าสิบหกเลย
ตอนนี้ก็มาฮอดสวนบ่อนแม่น้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง กระจอดน้องลินเพิ่นว่าสิเอาขี้ไก่จักมีให้เพิ่นเอาหรือบ่ แบบเอาไปโรงเรียนเพิ่นเลยเอาขี้ไก่พ่อแม่พี่น้อง เอาไปโรงเรียนเอาไปใส่ผักพ่อแม่พี่น้องในครูบอก ป้าไก่นี่กะ แบบมันเด็ดแดดแล้วมันเหลื่อมตา สบายดีป่ะลุงเนี่ยน้องดี
สวัสดี
โดย ไปซ้ายอะไรมาพี่ดูสิถามนี่นะ <laughs> กินข้าวกับยังตอนเช้ากินแล้วหรือยัง
กินกินแล้ว
กินกับยังแล
ขั่ว ปองป่า
ขวบปองปลาบ่แซ่บบ่ล่ะ เอาน้ำมาให้กินเนี่ยดูดิ น้องดี ถ้าน้องแหลก็มากินน้ำพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้องๆก็บ่ได้มาเอาใหายซ้ำ <laughs> มือใดเพิ่นมือเพิ่นก็เอาให้ ต้นมะเขือ
โอ้ไปเอาข่าวน้ำอีแม่มึงไป อันนี้ข่าวเออจะเอาไปกินโรงเรียนล่ะ อีห่าไปทำเสร็จ
แล้ว โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องรีบเพิ่นก็แบบว่าสิเอาขี้ไก่ แบบไปเบิ่งแบบว่าบ่มีซ้ำขี้ไก่กับพ่อแม่พี่น้องก็ บ่ได้เอาซ้ำบัดนี้ มื้อหน้าผู้ใดพ่อแม่พี่น้องถ้ามีผู้ใดจังเอา ไปเลยยอมนำเบรกรถเบิ่งก็ได้ โดยพ่อแม่พี่น้องทั้งน้องแหลกอะ มาส่งน้องๆหอโรงเรียนแล้วพ่อแม่พี่น้องโดย มาสบายดีปะลุงเนี่ยล่ะเดี๋ยวสิจบคลิปแล้ว สบายดีน้องละน้อย
สวัสดี
โดยย่างเข้าไปไว้บัดนี้ไว้ โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหลก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเพราะว่าทางน้องแหลก็ สิ ไป เขา เวียกคือกันพ่อแม่พี่น้องโดยกระพากพ่อแม่พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อแล้วก็ ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่คอยให้กำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์ให้น้องแหลคอยกดติดตามเด้อคอยเป็นกำลังใจให้น้องแหลหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องโดยถ้าน้องแหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดี